สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมพี่น้อง FC ทุกคนนะครับผมปอกันอีกคือเก่านะครับผมกับบรรยากาศสินค้ามือสองนะครับผมกับร้านเบนออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศนะครับยามมื้อแลงนะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับมือสองนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม จะเป็นดอกลำโพงนะครับผม18นิ้วนะครับผม ดอกลำโพง18นิ้วนะครับผมยี่ห้อนะครับ พี่ออดิโอนะครับรุ่น Challenger นะครับผม 1,200 วัตต์นะครับผมมือนี้นะครับผมกับมีเข้ามานะครับ8ดอกนะครับผม มีเข้ามาทั้งเบิด8ดอกนะครับนี่ครับเป็นดอกนะครับ เดิมๆนะครับผม อยู่7ดอกนะครับผมไว้เดิมนะครับดอกเดิมบ่ทันแกะนะครับบ่ทันซ่อมนะครับมีอยู่7ดอกนะครับผมแล้วก็ เป็นดอกไว้เดิมนะครับผมแต่ว่านะครับ สะดือมันหลุดนะครับคือเปลี่ยนสะดือนะครับสายสะพานมาใหม่1ดอกนะครับผมรายการนะครับรายละเอียดจังใดนะครับผมสิพาได้แจ้งเข้าไปในคลิปนะครับผมนี่นะครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับผมนี่ครับติดตามรับชมนะครับ นะครับผมอันนี้นะครับผมก็คือนะครับภายหน้าของดอกนะครับผมนี่แหละครับแต่ละดอกนะครับผมเป็นดอกไว้เดิมๆนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ไว้เดิมนะครับผมนี่ครับ ไว้เดิมๆนะครับเป็น Challenger นะครับผม 1,200 วัตต์นะครับผมนี่ครับเป็นรุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะงุ้มดากให้เบิ้งนะครับ แล้วกลับตูดให้เบิ้งนะครับอ่ะ1ดอกนะครับผม นี่นะครับสภาพด้านหลังนะครับกับสวยๆนะครับผมสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับให้เบิ้งแค่4ดอกกันแล้วกันนะครับผม4ดอกนะครับเพราะว่าดอกทุกดอกนะครับผมเป็นสภาพเดียวกันนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับ ถอดจากไม้จากตู้นี้ครับนี่ถอดจากไม้จากตู้ เทอร์โบแฟดนะครับ ถอดออกจากเทอร์โบแฟดนะครับตัวนี้นะครับ ตู้เทอร์โบแฟดนะครับ18นิ้วนะครับผมของ PN 70นะครับผมนี่ครับเทอร์โบ18นิ้วนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ใบละ 1,900 บาทนะครับผมใบละ 1,900 บาทนะครับสำหรับเทอร์โบ18นิ้วนะครับเป็นตู้ double นะครับผมใบละ 1,900นะครับผมสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดอยากได้สนใจนะครับขอมารับชมได้นะครับนี่ครับด้านหลังนะครับผมนะครับ สภาพไม้นะครับผมก็ถือว่ายังสวยนะครับผมนี่ครับสภาพไม้ก็ถือว่ายังสวยนะครับขายตามสภาพนะครับไม่บ่ผุบ่บวมนะครับนี่ครับตามสภาพนะครับตามรูปเลยนะครับใบละ 1,900 บาทนะครับผมขนาดนะครับผมขนาดตัวเนี้ยนะครับความกว้างนะครับจากนี้ไปนี้นะครับ105เซนนะครับผมสูง70เซนนะครับผมแล้วก็ลึก80เซนนะครับผมนะครับขนาดตามนี้นะครับผมใบละ 1,900 บาทนะครับสำหรับเทอร์โบนะครับ18นิ้วนะครับตู้ double นะครับผม เป็นสูตรของPN นะครับผมของช่างพลนะครับนี่ครับ PN 70นะครับผมของช่างพลบุรีรัมย์นะครับผมตู้ไม้ป้ายแดงนะครับตัวนี้ขายอยู่ใบละ 5,000 บาทนะครับผมพี่น้องนะครับตัวนี้มือสองนะครับ 1,900 บาทนะครับสุดคุ้มครับพี่น้องมี6ใบนะครับผมสำหรับผู้ใดสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับผมอ่ะ มาต่อกัน Challenger นะครับผมนี่นะครับ Challenger 1,200 วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับไว้เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆมีอยู่ทั้งหมด7ดอกนะครับผมขายอยู่ดอกละ ตัวนี้ขายอยู่ดอกละ 3,000 บาทนะครับผม ดอกละ 3,000 บาทนะครับผม ดอกละ 3,000 นะครับนี่ครับสำหรับ Challenger นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับลำโพงที่หายากมากนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ครับ นะครับ เพราะว่านะครับของใหม่กับบ่มีแล้วนะครับ ผมมือสองก็หายากนะครับนี่ครับสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้หายากครับพี่น้องนี่ นะครับส่วนมากก็จะมีแต่ซ่อมมาแล้วนะครับนี่ครับ ดอกละ 3,000 บาทนะครับ ผมดอกละ 3,000 บาทนะครับถ้าจะส่งนะครับ ทั่วประเทศดอกละ150 บาทนะครับ ผมค่าจัดส่งดอกละ150 บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ถึงมีกับราคาประมาณดู บ่ต่ำกว่าเกือบเกือบ5,000นะครับรุ่นนี้นะครับ ผมพี่น้อง Challenger 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับมือสองดอกละ 3,000สำหรับสวยๆนะครับ พี่น้องนี่ครับ สวยๆเดิมๆดอกละ 3,000 บาทค่าจัดส่งทั่วประเทศ 150 บาทต่อ1ดอกนะครับอ่ะมีดอกเดียวนะครับ มีดอกเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นดอกที่ว่าซ่อมมาแล้วนะครับซ่อมยังนะครับบ่ได้ซ่อมไว้นะครับ พี่น้องบ่ได้ซ่อมไว้นะครับ เป็นหยังก็ได้เปิดหมวกนะครับ เพราะว่า สะดือมันขาดนะครับ นี่นะครับ สะดือมันขาดนะครับ ขาดแบบนี้นะครับ สะดือนะครับใช่ละ ปึ๊บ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  นี่นะครับ มันจะรูดแบบนี้นะครับ จะรูดแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดอกนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจัดการนะครับซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ผมพร้อมใช้งานแต่ว่าก็คือบอกแหละนะครับ ว่าไว้เดิมนะครับ ผม ไว้เดิมๆนะครับ มีอยู่หนึ่งดอกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจัดการนะครับเรียกสะดือให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผม เดิมๆ3,000บอก ตัวนี้คิดเอาอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ ผม 2,200 บาทนะครับ ผมนี่ครับดอกเดิมๆนะครับไว้เดิมนะครับสะดือรุดนะครับ ผมดอกเดิมๆไว้สะดือรุดนะครับ เดี๋ยวผมสิใส่สะดือให้ไหมนะครับ ดอกละ 2,200 บาทนะครับ มีหนึ่งดอกนะครับ ผมนี่ครับ สภาพด้านหลังกะแบบนี้นะครับสวยๆด้วยกันนะครับ ผมมีหนึ่งดอกนะครับหรือว่าผู้ใดอยากได้เดิมๆนะครับนี่ครับดอกละ 3,000 นะครับ ผม ทักเข้ามาโหลดนะครับ ผมสำหรับFC ท่านใดที่อยากได้ดอกลำโพงนะครับ Challenger 1,200 วัตต์นะครับ ผมอ่ะพอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะเป็น พวกระบบ power นะครับ ผมคลิปหน้าจะเป็น power นะครับ ผมพอกันคลิปหน้านะครับฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ